ครับหอยกัดหญ้าครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ได้ลูกกับได้หลานมาครับรอบนี้นะจะได้ปูมันเลยครับเนี่ย ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เขาบ่ได้ออกล่ามาสักพักหนึ่งครับ มื้อนี้เลิกงานยามดีเขา สิพาท่านผู้ชมมาออกล่าหนูนาครับผม นี่ครับเบิ่งหมายเขาหมายนี่นะครับ หมายใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ยครับ นี่ครับเสียงเลาะใส่น้ำมันนี่เบิ่ง ก็หลังจากที่เขาหามาสักพักครับ หามาได้สักห้านาทีครับ เขาเห็นเขาเห็นคล้องหนูหรอนี่เห็นปะ คล้องหนูขึ้นไปนั่น คนน่ะแล่นมาจากท้องพุ่นครับขึ้นไปนั่นพ่อ นี่ครับ สำหรับ กับที่เขาใส่อยู่นี่ครับก็สิเป็น กับเหล็กจังซี่ครับ เฮ็ดมา มัดละห้าอัน เป็นกับแต่งครับ เขาซื้อตัวนี้มาใส่เอา เมื่อนี้ ทีมงานอยู่ใส่อยู่ฟังพุ่นก็มีครับ เมื่อนี้น่าสิออกมาแล้วนะครับบ่ายสาม แต่ผมออกมาบ่ายสองครึ่ง เขาเจ้าใส่แล้วเขาเจ้าจะไปเฮ็ดงาน เหยื่อทั้งนี้ก็สิเป็น ขี้ไต้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วเขาจะสีดน้ำหอมแล้วนี่ใส่หน่อย ผมเอาสูตรนี้ไปใส่อยู่บ้านครับบางปีใหม่ไปใส่อยู่อีสานเขาครับ ใส่ยี่สิบห้าหลังครับ ได้หนูตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับ หนูทั้งอีสานเขาน่ะสิบ่ค่อยมากินนี่หรอ ทั้งผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเอาบักหอยเอา อีปูซั่น เอาหำเอาเข้าไปใส่ นี่ครับมาจุดขี้ไต้แล้ว น้ำหอมเล็กน้อย ขั้นตอนนี้ก็ระวังมือจักหน่อยครับขั้นตอนนี้ ก็กลับบ่ค่อยแข็งมันเลย นี่ครับเฮ็ดไว้มันมิ่นจังซี่เอ้ยเฮ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบเกือบ มัดนี่มัดแน่นๆไว้ก็ดีเลยครับเพราะมันหลุดเทือนเด้ เพราะนั้นผมพ่อได้หนูใหญ่ไปหลุดเสยท่านผู้ชม ดีแต่ว่าย่างไปรอบไปเหยียบถึกหนูพอดีโอ้ห่ามเลยว่ะพอดีเลย อ๋อ อ๋อหมายแรกแข้งมัน นี่ครับคือการใส่หนูใส่หยังครับวิธีชาวบ้านเขา เรื่องกับดักหนูก็มีหลายอย่างนะครับ ใส่แห้วใส่บ่วงหมู่นี่ กับฟ้าพงฟ้าพา ก็แล้วแต่ทางแล้วแต่สวนแล้วแต่พันครับว่าสิถนัด ที่ถนัดทางไหน น่าจะคล้องนี่ละ นี่เลยแม่นๆหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับนี่ไม่ไหม้จ้ะเนี่ย ยังเป็นขวยอยู่เลยนี่ คือจอนเนี่ยเฮ้ย บางที น้ำไฮน้านี่ก็มีทางเลยครับนี่น้ำไฮน้าสิ ทางมันแล่นหาในกินครับ เขาเนี่ยหอยเนี่ยปูเนี่ย งั้นหนีกับเมียนเลยท่านผู้ชม นะอย่าพาวางนี่ละ พอได้เฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ นี่ครับไฟแช็กจุดจังน้อย ให้ขีดไตมันร้อนๆครับให้มันหอมๆหอมขนาดนี้ครับอย่างใหม่นี่ ขีดไตเนี่ย เด่นๆจังหน่อยนะ เด่นๆหลายก็ดีครับหาง่ายแล้วก็บ่ดีอันนึงอัน เพื่อมีน ที่ว่างได้ล่ะเพื่อมีคนมาลอยยามให้หวังดีมายามให้ นี่ครับไปยามมื้อคืนเฮาย่างมาเบิ่ง ไปครับไปต่อไป ผมใส่กระดาษ ง่ายดี เห็นปะ มันห้อยกัดหญ้าวะนะครับ ห้อยบักหอยครับหนูกินมาหอยกินมา แล้วจะวางนี่กลับนึงครับ ครับ อุ้ยอุ้ย เหี้ยเอ้ย ลั่นง่ายโพด โอเค เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ครับห้อยกัดหญ้าครับ เมื่อมื้อเช้ากับมื้อวานครับที่ว่านี่เป็นมื้อวาน เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ครับห้อยกัดหญ้าครับ เมื่อมื้อเช้ากับมื้อวานครับที่ว่านี่เป็นมื้อวาน เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ครับห้อยกัดหญ้าครับ เมื่อมื้อเช้ากับมื้อวานครับที่ว่านี่เป็นมื้อวาน ใส่ไม้ดีกลับห้องยังอยู่ประมาณสิบห้าหลังครับ แต่ว่านี่ครับ ลูกแม็กเบิดโอ้ย พลาดนะครับลืมเช็คเนี่ยเห็นมีเห็นมีกล่องอยู่เลย เลยไปได้เบิ่งครับ จริงแล้วเรือนี่นะอีกสองคล้องนี่นะ โอ้เสียดายครับกลับมาน่ะสิคำพอดี มาครับท่านผู้ชมครับ ต่อเฮาต่อหลังจากที่เฮาไปซื้อแม็กลูกแม็กมาแล้วเฮา นี่ครับจุดไฟร้อนๆให้มันหอม หอมดีเป็นยัง ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแลงครับห้าสิบสี่นาที เฮาก็ได้ลงกลับไปทั้งเบิดสามสิบห้าหลังครับ ออกมาใส่ตั้งแต่บ่ายสองกว่าๆมา จนฮอดเกือบหกโมงเอาหกโมงไปกลมๆรุ่นครับล้อรุ่นครับ ประมาณประมาณ ที่แน่ๆกับหมายเก่าเขาเจ้าครับล้อรุ่นตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวจังเลยเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งครับตอนเช้าตอนอีกเที่ยครับ ไป มัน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  แต่ว่า ต้องออกตัวกันด้วยนี่ ว่าหม่องที่เขามานี่ครับท่านผู้ชมครับมันเป็น เป็นหม่องที่เขาเจ้ามาใส่ไว้เนาะ ถ้าได้ก็ดีก็ดีไปครับ ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ใส่ก็มีได้แน่บ่ได้แน่ เอาอันแรกไม่กินเลย โอ้อันนี้ก็บ่โดน ท่านผู้ชมครับ กับลันครับ ลันหรือบ่อยู่บ่นี่ ลันกับหนึ่งครับหลังจากเขาใส่มาหาอันอันนี้อันที่หาครับ นี่ครับพอได้รุ่นครับพอได้รุ่นใส่สามสิบห้าหลังโอ้ท่านผู้ชมครับเบิ่งหมอก หมอกหนาแห้งปุ่นนะ ไม่หมานเลยไม่หมานเลย เอ้า ท่านผู้ชมครับ โอ้ยแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว หลังจากที่ โอ้ เก็บไปเก็บ ไปเก็บมาทั้งหมดสิบ เท่าไหร่นะ สิบสิบเอ็ดหลังนี่หลังที่สิบสองครับ โอ้ยถอก ทานไปใส่นี่ละ เอา ยังดีครับพอได้ถอนขน นี่ หลานหลานครับรุ่นลูกรุ่นหลานมันครับ ท่านได้แข็งเป็นไงนะตัวอ่อนๆอยู่ ไปครับเบิ่งต่อไปเขา แต้มแรกมาแล้ว เอา อีกแต้มนะครับไม่อีกแต้มนะครับโอ้ยนี่ได้เหรียญเหรียญ ได้เหรียญมันจะเนี่ย หนูท้องขาว สำก้อนสำทานที่ใสครับนี่ เอ้ย โอ้ยเหรียญได้เหรียญ นี่แหละครับกินเงียนเก่าเจ้าได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วพอได้ถอนขน โอ้ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ได้ลูกกับได้หลานมาครับรอบนี้นะจะได้ปูมันเลยครับเนี่ย ว้าว นี่นะครับการใส่ไม้เก่าครับ หนูมันบ่เบิดไปนาหรอก โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ตัวทอแขนนุ่นปูครับนี่ปูมัน นี่ครับ ปู หลานเหลน <laughs> เอาไว้นี่ก่อน เอ้า นี่ท่านผู้ชมเลย ไม่อยู่นี่ โอ้โหน่าสิหลุดครับ ลั่นน่ะ กับลั่น โอ้ ตัวเดียวกันบ่นี่ น่าจะคนละตัวนะ ตึม โอ้ ตัวนี้บลั่นไป เฮ้ย บ่ติด ห่วย อ๋อท่านผู้ชมครับกับลั่นครับ โอ้ดีดขึ้นสูงจีละเอา ครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับ มื้อนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เออ เขาใส่ไปสามสิบห้า สามใส่กลับไปสามสิบห้าหลังครับ ได้หนูมาสามตัว เนี่ยครับพอได้ถอนขนครับมีได้แน่บ่ได้แน่ ตัวกลับห้างเป็นหนึ่งครับเหล็ก เหล็กมัน หลุดเสียไปยังไงบุเนี่ยมันลั่นไปเสียไปยังไงบุตัวนี้ เดี๋ยวสิลองยางน้ำหาเบิ่ง นี่นะครับคลิปการทำมาหากินครับหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮาครับ พอได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแหน่ได้รับชมแหน่ แล้วก็เฮาก็ได้หาอยากหากินไปแหน่ ตามหน้าตามฤดูครับ ฤดูนี้ก็ช่วงหนู ใส่หนูได้จักหน่อยแล้วก็น่าสิ บ่ค่อยได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับแล้งมาเผลอๆบ่รู้ว่าปีนี้ทีมงานสิพาสูบปลาบ่ สูบปลาคือปีที่แล้วบ่ ครับผมหาก มักคลิปครับประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ด้วยครับเพราะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดตัว สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับ สำหรับ สำหรับ อี พี นี้ครับสำหรับคลิปนี้เขาก็ใส่หนูนาเนาะ ใส่ทั้งเบิดไปสามสิบห้าหลังครับใส่กลับไปสามสิบห้าหลัง ได้มาสามตัวครับ กลับห้างอันนึงบ่รู้ว่าเหล็กที่ว่าสอดกับตัวเหยื่อมันน่ะ มันไปดีดหายยังไงครับเดี๋ยวสิลองนำหาเบิ่งครับ นี่ครับการใส่หนูนากับประมาณนี้ครับหาอยู่หากินไป แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้เขาเจ้าอยากให้เฮามาใส่เนาะ มีฮอดมาเอื้อนอยู่บ้านนี่ครับไปใส่หนูนาอยู่นาไอ้แนวซั่นพ่อลุงอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ พ่อตาเฒ่าๆดอก ก็เลยว่า ก็พอดีเขาก็หานี่ไปเพราะว่าได้เฮ็ดกินได้หยังแล้วก็ประหยัดค่าหุงอาหารไปครับ ถ้าเกิดมักคลิปประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้นำแหน่ด้วยครับผม เพื่อที่เขาจะได้แบบ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอันนี้ก็ช่วงล่าหนูอยู่ จักหน่อยก็ไปปลาไปหยังมาปลาให้มดแดงแน่เลยนะจะได้เฮ็ดคลิปไปครับคันมีเวลาหลายนะ ก็สิให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับไปเรื่อยๆครับ หาก มักนะครับก็ กดไลค์เนี่ยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปไปเนี่ยหากลับตัว หาเหล็กตัว